แข็งแรง
ขอให้สายฟ้าสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีกับพ่อแม่และทุกคน อ่า อ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะโอ้น่ารักที่สุดขอปะปาจุ๊บทีหนึ่ง อ๋อมางั้นมาจุ๊บด้วย ว้าวว้าวไงต่อ ไหน โอเคให้อายุจริงๆต้องแบบ
สุขภาพแข็งแรงนะคะหาตังค์ให้เมียใช้เยอะๆนะ
โอ้ที่สุดเลย มาเช่นกันนะเจ๊นะ นะ นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพดีล่ะ ให้น้องเกลเป็นเด็กดีนะคะสดใสร่าเริงมีความสุขแบบนี้ตลอดไปเป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ
Happy สงกรานต์ Day ค่ะ
เย้ อ่า อ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะโอ้น่ารักที่สุดขอปะปาจุ๊บทีหนึ่ง อ๋อมางั้นมาจุ๊บด้วย ว้าวว้าว
โอ้ขอบคุณค่ะให้น้องเกลเป็นเด็กดีน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สาธุยังสาธุยัง
อวยพรแม่สิ คิดในใจอีก
เร็วเร็วเร็วพี่พาอวยพรค่ะ
120 ปีเลยนะ
แม่ตั้งเป้าหมายไว้
อายุเป็นเด็กวันนี้อายุเป็นเด็กดีนะคะสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ โอ้ยมีดอกไม้ด้วย อวยพรว่าไงอวยพรว่าไง
ตั้งใจนะคะคุณเก่ง
โอเค พี่สายฟ้า
อ้าวป้าเจี๊ยบ ป้าเจี๊ยบ
สุขภาพแข็งแรงนะหลับลึกหลับดีทุกคืนตื่นมา
หลับลึกหลับดี หลับลึกหลับดีคือคำแนะนำจากคุณหมอหรือเปล่าคะ
ตื่นมา สุขภาพแข็งแรง ผิวพรรณก็ดีแล้วดีอีกข้างในตับไตไส้พุงก็แข็งแรงทุกชิ้นส่วนนะ แข็งแรง
เช่นเดียวกันค่ะห้ามไปก่อนค่ะ
แล้วก็ งานเยอะๆๆงานสบายสบาย
สบายสบายแต่งานเยอะๆนะ
เยอะๆใช่ ขอบคุณค่ะที่
ป้าเจี๊ยบบอกรักหน่อย บอกรักหน่อย บอกรักหน่อย เอ้ย
ปีนี้ไม่หล่อ
อ้าวยังไม่
เกือบแล้วแดง